ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast ค่ะ วันนี้เรามาทำพอดแคสต์ทวินเฟลมในหัวข้อ union คืออะไร ภารกิจคืออะไร สำหรับหลายๆคนนะคะที่ฟังคลิปของพอดแคสต์ทวินเฟลมมาจนถึงคลิปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทวินเฟลมคืออะไร แล้วก็ที่ไปที่มาในความสัมพันธ์เนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่จะต้องเจอแล้วนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก อยากจะให้ย้อนกลับไปฟังใน playlist Minerva tarot นะคะ ทั้ง playlist ทวินเฟลมแล้วก็ playlist พอดแคสต์ค่ะ จะมีเรื่องราวรวบรวมเอาไว้เกี่ยวกับทวินเฟลมแล้วก็ขั้นตอนต่างๆที่คู่ทวินหรือว่าเปลวไฟคู่จะต้องพบเจอและนี่ก็เรียกได้ว่าการ union เนี่ยก็เป็นเหมือนการรวมตัวกันของคู่ทวินเฟลมซึ่งเป็นเหมือนสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นตอนจบของเรื่องราวแล้ว แต่จริงๆแล้วการรวมตัวกันของคู่ทวินเฟลมเนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นเพียงเท่านั้นเอง เพราะว่าเรื่องราวที่แท้จริงของความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบราบรื่นและก็โรแมนติกเหมือนกับการใช้ชีวิตคู่กับ soulmate หรือว่าเนื้อคู่เพียงเท่านั้น แต่ว่าเป็นการยกระดับจิตวิญญาณและการตื่นรู้เพื่อยกระดับจิตสำนึกมวลรวมหรือว่าการเข้าร่วมภารกิจเพื่อช่วยเหลือการยกระดับการตื่นรู้ให้แก่โลกใบนี้มากยิ่งขึ้น และในข้อมูลพอดแคสต์วันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องราวของการ union ก่อนเลยนะคะ และสำหรับการ union คืออะไรนั้น การ union ก็คือการกลับมารวมตัวกันของคู่ทวินเฟลม ด้วยที่เขานั้นเป็นดวงจิตดวงเดียวกันนะคะ แต่ว่าแบ่งออกมาเป็นสองร่าง และการเจอกันของเขานั้นมีแรงดึงดูดเข้าหากันอย่างมหาศาลเพื่อให้คุณนั้นได้กลับมาเพื่อรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการรวมตัวกันหรือการ union นั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องของการมาอาศัยอยู่ร่วมกันหรือว่าการมาพบเจอกันการมาเป็นแฟนเป็นคู่กันเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการที่คุณและก็คู่ของคุณที่เป็นคู่ทวินเฟลมนั้น ได้มีการสะท้อนจิตใต้สำนึกหรือว่าสิ่งที่คุณเก็บเอาไว้ในเรื่องของเงามืดทางจิตใจซึ่งกันและกัน ได้เรียนรู้นะคะที่จะจัดการกับการมองโลกสามมิติ โลกมายาหรือว่าการก้าวข้ามการมองโลกในเรื่องของวัตถุ ความรู้สึก หรือว่าสิ่งที่สังคมตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นความคิดกรอบประเพณีหรืออะไรก็ตาม โดยใช้ความรักอันไร้เงื่อนไขในความสัมพันธ์มาเป็นอันดับหนึ่ง และเมื่อพวกคุณสามารถแกะปมในใจของกันและกันได้อย่างเรียบร้อย และชำระล้างจิตใจให้กลับคืนสู่จิตแห่งความบริสุทธิ์ จิตใจที่โฟกัสในความรักอันไร้เงื่อนไข เมื่อนั้นคุณจะ union หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างดวงจิตดวงเดียวกันนั่นเองนะคะ และก็จะมี สิบ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณได้เริ่มต้นของการ union ระหว่างคู่ทวินเฟลมแล้ว มาบอกกันไว้นิดนึงตรงนี้นะคะ และแน่นอนว่า สิบ สัญญาณนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่หรือว่าเกิดขึ้นในรูปแบบนี้ทุกคู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่การยกตัวอย่างที่จะมีความกลมกลืนสอดผสานกันในเรื่องของการ union นะคะ มาให้ฟัง สำหรับอย่างแรกคุณจะได้กลิ่นร่วมกันนะคะ หรือว่ารสชาติอาหารร่วมกัน เมื่อคู่ทวินของคุณไปทานอาหารอะไรบางอย่าง คุณก็จะได้รับรู้ถึงกลิ่นนั้นร่วมกันกับคู่ทวินด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้เดินทางไปทานอาหารร่วมกันกับเขา ข้อสอง คุณอาจจะมีกระแสจิตสื่อถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือดนตรี คุณอาจจะได้ยินความคิดที่อยู่ในหัวของเขา หรือเขาได้ยินความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ได้พยายามสื่อสารอะไร แต่ว่าเหมือนคุณได้รับรู้ในสิ่งเหล่านั้น ด้วยจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันนั่นเอง ข้อสาม คุณอาจจะมีการรับรู้เรื่องราวในวัยเด็กของพวกเขา หรือว่ามีบางอย่างที่สะกิดทำให้คุณรู้สึกหรือว่าเห็นในเรื่องราวของอดีตเก่าๆของคู่ทวินของคุณ อดีตที่ยากลำบากช่วงชีวิตที่ผ่านมา หรืออะไรบางอย่างที่เขานั้นยังคงยึดติดอยู่ ข้อสี่ คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเปิดพลังกุณฑาลินี หรือว่าพลังจักระที่อยู่ในร่างกายของคุณเมื่อสัมผัสกับคู่ทวินเฟลม อาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขอย่างเหลือล้นในการเปิดพลังงานจักระแต่ละส่วน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องทางเพศเพียงอย่างเดียว แต่แค่สัมผัสเบาๆอย่างการจูบก็สามารถทำให้คุณรู้สึกถึงพลังงานจักระที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายได้ ข้อห้า คุณสามารถสัมผัสได้ถึงเด็กน้อยภายใน คุณสามารถแยกแยะระหว่างตัวตนของเด็กที่บริสุทธิ์ และเด็กน้อยภายในที่ได้รับบาดเจ็บ ความรู้สึกนึกคิดภายในเด็กของทวินเฟลมมักจะอยู่ในความถี่ของพลังงานสายรุ้งที่มีชีวิตชีวา ปราศจากการตัดสิน ด้านที่สูงขึ้นของเด็กน้อยภายในคือผู้เชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหา และก็จัดการกับปัญหาอย่างแท้จริงเพื่อช่วยยกระดับตัวตนของคุณ ข้อหก คุณได้รับการปลดล็อกความทรงจำแห่งดวงดาว ทวินเฟลมหลายคู่มีพื้นหลังมาจากอาณาจักรต่างแดน ซึ่งเมื่อคุณชำระล้างความเป็นมนุษย์หรือความเชื่ออัตตา ด้วยการสะท้อนของกระบวนการ Ascension ในคู่ทวินเฟลมแล้ว คุณจะเริ่มค้นพบเนื้อหามากขึ้นเรื่อยๆ และประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นที่คุณได้รับรู้ ทำให้คุณได้รู้ว่าความทรงจำที่คุณรู้สึกถึงการไม่เคยได้อยู่ในบ้านของคุณอย่างแท้จริงเหมือนคนปกติ นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร และจำไว้ว่าถ้าหากคุณรับรู้ข้อมูลตรงนี้ คู่ทวินของคุณก็รับรู้เช่นเดียวกัน ข้อ เจ็ด การเชื่อมต่อกับคนที่อยู่ใกล้เคียงกับคู่ของคุณ ถ้าหากคู่ของคุณเป็นคนที่อาศัยอยู่กับคนในครอบครัว เขามีความรักกับคุณแม่มากๆ คุณอาจจะสัมผัสได้ถึงความรักนั้น การเชื่อมต่อหรือว่าการเห็นภาพคุณแม่ของเขา และคุณเองก็จะมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับที่เขามี นั่นเป็นเหมือนการเชื่อมต่อระหว่างดวงจิตดวงเดียวกันนั่นเอง ข้อ แปด คุณฝันเห็นชีวิตของพวกเขาหรือว่าคู่ทวินของคุณ เปรียบเสมือนคุณมองเรื่องราวของเขาผ่านม่านตาของเขาด้วยตัวของคุณเอง ข้อ เก้า ทักษะความสามารถ คุณอาจจะพบว่าคุณเริ่มเก่งในเรื่องราวที่พวกเขาถนัด อย่างเช่นการวาดรูป การเต้น หรือว่าการเล่นดนตรี ข้อ สิบ เมื่ออยู่ด้วยกันคุณจะรู้สึกว่าต้องการพวกเขาน้อยลง เมื่อเกิดกระบวนการยูเนียนแล้ว คุณจะรู้สึกประหลาดใจว่า คุณนั้นไม่ได้รู้สึกโหยหา หรือว่าเกิดการดึงดูด หรือว่าการผลักไสกันแบบกระบวนการก่อนที่จะเกิดการยูเนียน นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อดวงจิตของคุณนั้นรวมเป็นหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าการโหยหานั้นมีน้อยลง เนื่องจากคุณได้รวมตัวเป็นหนึ่งกับ The One ของคุณแล้วนั่นเอง และทั้งหมด สิบ ข้อนี้ก็คือเรื่องราวแปลกประหลาดที่บ่งบอกว่าคุณได้รวมตัวกันหรือกำลังเข้าสู่กระบวนการยูเนียนกับคู่ทวินเฟลมของคุณแล้วนั่นเอง แต่ถ้าหากคุณยังไม่ถึงกระบวนการการยูเนียน เราจะมาลองแชร์ ห้า หัวข้อนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำให้เกิดความสามัคคีในคู่ทวินเฟลม และก็ความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อให้กลับมาสู่กระบวนการยูเนียนได้ไวขึ้นนะคะ ข้อหนึ่งนั้นก็คือการโฟกัสสิ่งที่อยู่ภายในนะคะ และก็ที่สำคัญการลงมาเกิดแบบคู่ทวินเฟลมนี่คุณเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าสัญชาตญาณอันดีนั่นเองในเรื่องของการจดจำความรู้สึกถึงความสุข และก็ความรัก เพราะงั้นขอให้คุณเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณภายใน เพราะการทำงานแบบคู่ทวินเฟลมนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการทำงานภายใน ไม่ใช่การมองหาสิ่งที่อยู่ภายนอกนั่นเองนะคะ ขอให้คุณรับฟังเสียงที่อยู่ภายในและสัญชาตญาณจะบอกคุณว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าหากคุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกดี รู้สึกเบา สิ่งเหล่านั้นแปลว่าคุณนั้นได้มาถูกทางแล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันหนักอึ้ง ตกต่ำ แปลกแยก และอึดอัด นั่นอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ในหนทางนี้ ข้อ สอง ไม่มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักจิตวิทยาใดที่สามารถพูดคุยเรื่องราวนี้หรือช่วยเหลือคุณได้ภายในวันหรือสองวันหรอกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องใช้เวลา และที่สำคัญความจริงไม่มีเคล็ดลับใดบ่งบอกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือหรือว่าในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาใดๆ แต่ขอให้คุณค้นพบทางแก้ปัญหาด้วยการเชื่อมต่อกับปัญญาภายใน และอยู่ในความรักและความสุขเสมอ ข้อ สาม การแก้ปัญหาที่แท้จริงในความสัมพันธ์แบบคู่ทวินเฟลมนั้น มีทั้งความง่ายและก็ความยาก ขึ้นอยู่กับคุณจะเข้าใจมันเมื่อไหร่ สิ่งที่สำคัญคือการเพิ่มพลังงานของการสั่นสะเทือนในแง่บวก ไม่ว่าคุณจะรับฟังข้อมูลของทวินเฟลมหรือทัศนคติในแง่ลบเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ตาม ขอให้คุณกลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกและการเพิ่มการสั่นสะเทือนและเลือกความคิดในแง่บวกเสมอ ทำให้คุณโฟกัสในสิ่งที่เป็นพลังงานที่ดีในชีวิตของคุณเพียงเท่านั้น และกระตือรือร้นที่จะทำมัน แต่ถ้าหากคุณโฟกัสในพลังงานที่เป็นแง่ลบ หรือว่าการโฟกัสกับเรื่องราวที่เป็นความผิดหวังความเสียใจ หรือว่าปัญหาอุปสรรคที่คู่ทวินเฟลมจะต้องเจอแล้วแล้วก็ สิ่งนั้นอาจจะเป็นงานยากสำหรับคุณในการรวมตัวกันครั้งนี้ ข้อ สี่ การเดินทางของคุณนั้นแตกต่าง แน่นอนว่าความรักแบบฝาแฝดหรือว่าคู่ทวินเฟลมนั้น ไม่อาจจะเหมือนกันกับความรักที่ทางโลกหรือว่าโลกสามมิติของเรานั้น เขียนเอาไว้ได้ว่าเรื่องราวจะต้องเป็นเช่นไร แต่ว่าแน่นอนว่ามีคู่แฝดที่สามารถดำรงอยู่ด้วยกันได้ด้วยความรักและก็ความสามัคคี เพราะงั้นไม่ว่าก่อนหน้านี้เรื่องราวของคู่ของคุณนั้น จะเป็นความทุกข์ใจหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยการกลับมาที่การโฟกัสในความรักและความสามัคคีอีกครั้งหนึ่ง หากคุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในความสัมพันธ์ ขอให้คุณยอมรับและเชื่อว่าสิ่งต่างๆนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปในทางที่ดีได้ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณเลือกที่จะสร้าง หรือเลือกที่จะสิ้นสุดในเรื่องของความสุขของความสัมพันธ์นี้ แน่นอนว่าความสัมพันธ์แบบคู่แฝดนั้น คุณได้เตรียมตัวเพื่อลงมาเกิดด้วยการเตรียมตารางหรือว่าแพลนของชีวิตหรือว่าการเลือกที่จะมาอยู่ในครอบครัวที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะกลับมาเจอกัน เพื่อดำรงอยู่ด้วยความรักและการเริ่มต้นภารกิจได้ และที่สำคัญตัวตนที่สูงกว่าหรือว่า Higher Self ยังคงคอยไกด์ไลน์ช่วยเหลือคุณทั้งคู่ ให้ได้กลับมา union และคอยให้กำลังใจคุณผ่านเลข Synchronicity หรือว่า Angel Number นะคะ สำหรับข้อมูลของเลข Synchronicity หรือว่า Angel Number เนี่ย คุณสามารถไปดูในลิงก์ของ Playlist Podcast เลขนางฟ้าได้นะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องราวตรงนี้นะคะ แน่นอนว่า Higher Self ของคุณนั้นสามารถคอยให้กำลังใจและก็คำ guideline กับคุณได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะบังคับให้คุณเริ่มต้นภารกิจ หรือว่าล้มเลิกภารกิจได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเจตจำนงเสรีที่ดวงวิญญาณทุกดวงมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ เพราะงั้นคือตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าคุณต้องการพบเจอกับประสบการณ์ความรักและความสามัคคีในคู่ของคุณ หรือคุณอยากจะจมปลักอยู่กับการปฏิเสธ ความไม่ก้าวหน้า การไม่เปลี่ยนแปลงในชีวิตและจิตวิญญาณ และสำหรับการรวมตัวกันของคู่ทวินเฟลมหรือว่าเปลวไฟคู่หรือว่าคู่แฝดทางจิตวิญญาณตรงนี้นะคะ แน่นอนว่าการลงมาเกิดของคุณนั้นมีภารกิจอยู่สองอย่าง คือการยกระดับจิตวิญญาณและการตื่นรู้ของตัวคุณเอง เพื่อมีประสบการณ์ความรักอันไร้เงื่อนไข และสองก็คือการยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของโลก หรือว่าการช่วยเหลือโลกใบนี้นั้นให้เกิดการยกระดับการตื่นรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งภารกิจตรงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณกับคู่ทวินเฟลมของคุณนั้นทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของการทำพอดแคสต์ การทำช่อง YouTube หรือแม้แต่การทำแอปพลิเคชันอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยให้คนหรือว่า โลกใบนี้ได้มีอะไรบางอย่างที่ดีมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นภารกิจที่มีความ private อย่างการไปช่วยเหลือเหล่าสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อให้โลกใบนี้มีสิ่งที่สวยงาม มีความสมดุล มีความรัก ความสามัคคี รักอันไร้เงื่อนไข และการส่งเสริมให้ดวงจิตดวงอื่นๆนั้น ได้มีการตระหนักรู้ถึงภายในและศักยภาพภายในตนเองมากยิ่งขึ้น เพื่อให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี และทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจหน้าที่และการ union ของทวินเฟลมนั่นเอง และสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทวินเฟลมสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube Minerva Tarot ไม่ว่าจะเป็น playlist นะคะ พอดแคสต์หรือว่า playlist ทวินเฟลมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ